โอเคครับ สวัสดีครับ
The Dark Ones came much later,
อยู่ กับผม LoveFPs วันนี้อยู่กับเกม Metro Last Light นะครับ
from the garden's direction.
มา
The Dark Ones,
The Dark One
huge, towering a full head over the highest man.
ใหญ่ มือยาว
Nightmarish creatures,
ฝันร้าย
creepy as a man turned inside out.
สัตว์ร้ายของ สัตว์ร้ายแห่งฝัน ร้ายเหรอ
Monsters born to destroy us.
มันเกิดมาเพื่อฆ่าพวกเรา
The word was they were incredibly strong and unnaturally evil,
มีคำกล่าวว่า พวกมัน
that with bare paws they could tear armed men apart.
โหดร้ายและแข็งแกร่งมาก สามารถฉีกคนที่เป็นนักรบ พวกอาวุธครบมือ
That's all lies.
แต่ทั้งหมดนั่นมันโกหก
Truth is even scarier.
เรื่องจริงมันน่ากลัวกว่านี้เยอะ โอเค มา
Well, I used to live nearby.
เอาละ ฉันเคยอาศัยอยู่แถวเนี้ย
Before the war, I mean,
ก่อนที่ จะเกิดสงครามนะ
up there.
ฉัน
I was on the train when it happened.
อยู่ข้างบนนั้นน่ะ
I tried calling my family, but couldn't get through.
อยู่บนรถไฟ พยายามที่จะติดต่อหาครอบครัว แต่ก็ไม่ได้ อะไรอ่ะ ฉันไม่อยากตาย โอ้ฉีด
What happened?
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
Shit!
ชิบหายละ
Shit! Shit!
เชี่ยเชี่ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้ โอ้ โอ้ชิต ยิงยิงเอ้าเพื่อนเชียร์แล้วไม่รู้อ่ะมัน โอ้ โอ้ไม่นะ มือเต็มไปด้วยเลือด ข้างหน้าเราคือดาร์กวัน
Artyom, wake up, Artyom!
อาร์ตยมตื่น เร็ว
It's me, Khan!
อาร์ตยมตื่นนี่เอง ข่าว
Nightmares, eh?
ฝันร้ายเห รอ
No wonder,
ไม่เป็นไร ไม่แปลกใจหรอก
after all you've been through.
หลังจากที่นายผ่านมาทั้งหมด
Listen, I have incredible news.
ฟังนะ ฉันได้ ข่าวใหม่มา
A couple of days ago, I was near the ruins of the Dark One's hive,
เมื่อ 2-3 วัน ก่อน ได้ยินว่ามี Dark One live อยู่แถวอาศัยอยู่แถวนี้
and I saw one of them, still alive.
ยังมีชีวิต
I immediately set out to find you, as you were the one we tried to contact, before you launched the missile strike against them.
ฉันพยายาม ที่จะมาหานาย ก่อนที่นาย จะ กดให้ missile มันทำงาน
How the hell did you get here?
คาน มึงเข้ามาในนี้ได้ไงเนี่ยออกไปเดี๋ยวนี้
Yes, Ullman, one moment.
นะอูแมนขอแป๊บเดียว
If a Dark One has survived, it is vital that you try to speak with it, Artyom.
ถ้าเกิด Dark One มัน survive แล้วก็ ลองคุยกับมันดูนะอาร์ตยม
I realize that as one of the Order now, you report to Miller, but we must persuade him to allow this mission.
ฉันเชื่อว่า คำสั่งก็คือ ไอ้
Khan, I told you to get out!
คาน บอกให้มึงออกไป
This is a classified base. You shouldn't even be here.
มันเป็น ฐานลับ มึงไม่ควรอยู่ที่นี่
I'll take you to Colonel Miller.
ฉันจะส่งนายไปที่โคโลเนล
Get ready, Artyom.
เตรียมตัวให้พร้อม
I'll be waiting at the exit.
มัธยม ฉันจะรอที่ทางออก
Windbag.
ไปเลย
I knew a smoker once. During the last year of his life, he had to eat,
ตรงนี้ไม่ขอแปลแล้วกันเนาะ ก็ขอโทษนะครับเมื่อกี้แปล ไม่ทันจริงๆ
breathe through a tiny hole.
ตามองไม่ทัน เอามาเก็บของ ผมเคยเล่นภาค2033มาแล้ว มา WSD โอเค M เอายังโอเคเร็วไป แป๊บนึงนะก่อนไป ครับปิดไฟ เอ๊ะ อ๋อเทปปิดไม่เอา เล่น ความรู้สึกดีๆ
We found this place a while ago, but I still can't get used to it.
เย่นี่ ไงตัว M จะเป็นการเอาแผนที่ขึ้นกดเล็ง เมาส์ขวาแหละ กดเมาส์ขวาจะเป็นการดู objective นะครับ
Started in Stalin's
ส่วนอันนี้จะเป็นส่วนเมาส์ซ้ายจะเป็นการจุดไฟ
War was inevitable, they said.
จำได้
Привет, Artyom!
อ้าวสวัสดี ญาติโยม
Artyom was one of the men who found D6.
เขาเป็นคน เจอ D6 นะ
They gave him a ranger's badge on the spot.
ภาค 2033 นะครับถ้าเกิดอยากดูนะครับก็ บอกนะครับ
Did you hear what happened to Roman?
เดี๋ยวผมจะ โหลดกลับมาเล่นให้ อันนี้เอาภาคนี้มาเล่นก่อนเพราะว่า เล่นจบแล้วล่ะแต่ว่ารู้สึกว่าชอบภาคนี้ มากกว่าอ้าวสวัสดีญาติโยม
Welcome to the army. I hear you're a ranger now, huh?
ยินดี ต้อนรับสู่คลังอาวุธ
We must get a drink sometime to celebrate.
จะเป็น ranger แล้วใช่ไหมเนี่ยโอ้โห
For now, let's get you equipped.
เดี๋ยวค่อยไปหาอะไรกินแต่ตอนนี้มา
First things first,
เตรียมอุปกรณ์กันอยู่
you're going to need a gas mask.
โอ้ย อย่างแรกเลยห น้ากากกันแก๊ส
Can't make a step on the surface without a gas mask.
สรุปเลยแล้วกันนะข้างนอกมัน
It's been 20 years and the radiation's still strong enough in some places to boil water.
มีระเบิด นิวเคลียร์ แต่นึง <laughs> เสียงแม่งจะแข่งกับกูไปไหนเนี่ย
There are hot spots down here in the metro, too.
ข้างนอกมันต้อง
Don't forget filters for the mask.
ใช้หน้ากากนี่แหละถึงจะหายใจได้
Sure, it looks cool enough even without these, but they definitely make it better for your health.
เอานี่ฟิล เตอร์เอาไว้ใช้กับ หน้ากากกันแก๊ส
Now, medkits.
เอาละ med kit
Well, what can I say?
จะพูดยังไง ล่ะ
Anything you need for survival in a stylish orange case.
ก็ รักษาแล้วเนาะ
Here's your advance salary for this month.
เอานี่ ของ
Remember, your pay is in military-grade rounds.
จำไว้
Sure, you can use them as usual ammo for some
ผมจะ สรุปแล้วกันเนาะจะไม่ได้พูดตามอันนี้หมดก็คือ
but saving them to buy guns, attachments,
เราใช้กระสุนนะครับกระสุนสีทองพวกนี้ เป็นเงินแทน
regular ammo, and equipment from merchants anywhere in the metro
ได้ และถ้าเกิดกระสุนเราหมดเราก็ สามารถใช้มันเป็นกระสุนได้ด้วย
seems like a smart
โอเค แท็บเพื่อดูของ
All right,
นี่ไง
now to the good stuff, huh? Let's get you some guns.
ถึง เวลา เลือกของแล้ว มา
Pick the ones you want and try them out on my range.
เลือกของเลยนี่
Rangers usually carry up to 3 weapons, Artyom. The choice of those is completely up to you.
ชุด โอ้เดี๋ยวนะ ดีพีส ก็ตอนนี้นะครับเรามีเป็นอันนี้ wall kalish อะไร RPK Bastard เหรอ แอปอัพซัดเหรอ <laughs> เรียกปืนใหญ่แล้วกันเนาะ อัพซัดอันนี้ shotgun อันนี้ลูกโม่ โอ้โอ้โอ้ replace ก่อนเดี๋ยว อ๋อโอเคก็คือมีถึงลูกโม่ ถ้าเป็นเซตเก่านะผมจะชอบเป็น shotgun หนึ่ง
Shotguns are always good for stopping fire at close range. <laughs> Just don't go trying to snipe with them.
เป็น shotgun โอเค แล้วก็ใส่ ใส่เป็นเก็บเสียงผมชอบอย่างนี้ อันที่สอง ผมชอบเป็นอันนี้RPK ชอบส่วนตัวเลยใส่กล้องเล็งจบ อันสุดท้ายผมใส่เป็นลูกโม่ แล้วก็ใส่เป็นเก็บเสียง ไซเลนเซอร์ กล้องเล็งเอาไว้ยิงกับคน เวลารอบสังหาร โอเคเอาละโยม ไปลองดูสิ อยากลองเท่าไหร่ก็ลองได้เลย
Try out the rest of the weapons you chose.
1 2 3โอเค ลอง RPK ก่อนเนาะ ยิงได้สวย พวกตัวเกาะเนี่ยมันจะ ต้องใช้กระสุนเยอะกว่า มาขออีกรอบนึง โอเค ไปดีกว่าเนาะไม่มีอะไรละ
Good hunting. Come visit us soon.
โอเค Good hunting โอเคไม่มีอะไร
Gonna get irradiated here for damn sure.
Miller's calling the group leaders in. There's going to be a big assembly.
ระหว่างทางผมไม่แปลนะ
So, you're an expert.
Pay no attention to this clown, Alex. Open the gates.
เปิดประตูเถอะนะอเล็กซ์
Have you heard about Lesnitsky?
ดิดนิสกี้
What are you talking about?
มึงพูดถึงเรื่องอะไรเนี่ย
The guards at the lab.
ไปคุยกับการ์ดที่แลบสิ ก็ได้
What the hell did he do?
มันทำอะไรอีกล่ะ เปิดแล้วเปิด
All right, let's go.
ไปกันเถอะ
The tombs of ancient kings were filled with whatever they might need in the afterlife. Weapons, gold,
อาวุธทอง
chariots. They'd sacrifice their wives and slaves to serve their lords even in death. Reminds me of this bunker.
Cut that shit out.
เมื่อกี้มันเป็นคล้ายๆพูดเกี่ยวกับหนังสือไว้พูดเกี่ยวกับ ไอ
The things in D6 are like what a conqueror took with him beyond the grave.
เขาเรียกว่ายัง ไงอะ ช่างเถอะ D6
Gold, steel, and wild steeds, and treasures untold. Of course, the Tomb Raiders would always die horribly, killed by demons or ghosts,
Kill by Demon ตายด้วยผีหรือปีศาจ
or their own greed.
Khan, will you shut up or what?
คานหุบปากได้ไหมเออหุบปากเหอะกูแปลไม่ออก
I heard that Lesnitsky did something.
เฮ้ย ได้ยินเรื่องเลส นิกี้
What happened?
เกิดอะไรขึ้นวะ ไม่รู้ดิ มันอยู่ที่แลบอะ ข้างๆชิปเคม ประตูมันเปิดขึ้น แล้วเลสนิสกี้ก็หายไปเลย
So,
แล้วเกิดอะไรขึ้นข้างในอ่ะ
what's inside?
สารเคมีอาวุธเคมี น่าจะเป็นอะไรที่เชี่ยมากๆแค่นั้นแหละ <laughs> ไอ้ บ้าเอ้ย
The Colonel's going to tear me a new one because of Lesnitsky.
เขาคงจะฆ่าฉันแน่เลยเพราะเลสนิสกี้เนี่ย
If I still had one. All right, let's go.
เอาละ ไปกันเถอะ โอเค
We might control D6, but it's like a damn city down here. All the bunkers, the nooks and crannies and exits. Still, a base the Order dreamed of finding.
Came back to the ring. They say Hansa is strengthening the sentry points along the whole line,
Miller ordered all our men assembled here on this base.
especially the ones close to the tunnels. Let's hear what he has to say at the assembly. I have a bad feeling.
Herman, take these guys to Miller. They've been summoned.
เฮอร์แมนเอาพาพวกเขาไปหามิล เลอร์ทีเอาละ
All right, go on in.
เข้าไป
I'll wait here.
ฉันจะรอ ที่นี่
When he's gone, I'll speak to Miller.
เมื่อไปแล้วฉันจะคุยกับมิลเลอร์ โอเค มาเถอะคานเร็ว
The bombing of the Dark Ones may have been humanity's worst mistake.
การระเบิดใส่พวก Dark One เนี่ย ถือว่าเป็นเรื่องที่ผิดพลาดที่สุด
They meant us no harm, but were trying to
พวกมันไม่ทำอะไรเราแต่มันพยายามที่จะคุย
communicate. Perhaps the severe pain and loss of consciousness suffered in their presence just meant we were incompatible.
อาจจะเจ็บนิดหน่อย แต่ก็ นั่นแหละนะ
Machines with different wiring. But somehow you, Artyom,
ยังไงก็ตามอายม
have the common wire.
นายมีสายสัมพันธ์
The connection with the Dark Ones.
The Connection กับ Dark One
Yes, people died at Exhibition,
ใช่ ผู้คนตาย
your home station.
นายบ้านนายถูกขโมย
Hunter, the best of the Order, is most likely dead as well.
ถูกล่า
And he taught you this.
เขาสอนให้นาย ทำอย่างนี้
If we don't fight for our lives in this new world, we'll be devoured.
ทำไม่สู้เพื่อ ชีวิต
It is the law of evolution.
อะไรนะ มันเป็นกฎของการเปลี่ยนแปลง
I would argue the old laws
ฉันอยากจะขอ นาย
no longer apply.
อะไรเนี่ย The Old Law อะไรสักอย่างคงขอโทษที เอาละอายม และนายคาน มีอะไรจะรายงานไหม
Yes, Colonel.
ใช่ผู้พัน งั้นพูดมาสั้นๆ
I located the surviving Dark One
เจอ Dark One แถว
at the gardens.
การ์เด้น ฮะ มันยังมีชีวิตอีกเหรอ
Luckily, yes.
ก็โชคดีก็ใช่นะ Luckily โชคดีคาน นี่มันเป็นอะไรที่ชิบหายเลยนะ Dark One มันเป็นอะไรที่น่ากลัวมาก
Just give me a chance.
ผู้พันใจเย็นให้โอกาสผม
A single Dark One is no threat.
หน่อย Dark One ตัวเดียวไม่ทำอะไรได้ หรอก
Artyom has a gift.
อาร์ตยมเขา มีของขวัญ
I believe he can establish contact with the creature.
เขาเชื่อว่าเขาสามารถคุย กับ
Let him come with me.
สิ่งมีชีวิตนี้ได้ ให้โอกาสเขาเถอะ ก็ได้อาร์ตยม ไปกับคานที่การ์เด้น หา Dark One ฉันจะส่ง sniper ไป มือดีที่สุดอันนา
Yes, sir.
Why would we need a sniper?
ทำไมเราต้องการ sniper
To eliminate the creature and finish the Order's job.
เพื่อฆ่ามันยังไง ล่ะ
Miller, you can't!
มิล เลอร์ทำไม่ได้นะนี่มัน
It's murder! Restrain him!
ฆาตกรเลยนะ
You idiot! You're making the same mistake that...
ไอ้บ้า เอ้ย นี่นายจะสร้างความผิด พลาดแบบเดิมเลยนะ
We're done.
เรา
Escort Khan out.
หมดแล้วที่นี่พาเขาออกไป
Artyom! It's your last chance for forgiveness!
อาจยม มันเป็นโอกาส
For getting rid of the nightmares!
สุดท้ายสำหรับ การให้อภัย อย่าให้เขาทำลายสิ่งมีชีวิตนี้
Forget about Khan.
ลืมเรื่อง คานไปซะ
Looks like he got close, too close to the creature and lost his mind.
พวกเราใกล้แล้ว
Look here, Artyom.
ดูนี่สิ
Complete the mission and get back here quick.
สำเร็จ mission ซะ แล้วกลับมาให้เร็วที่สุด
The war's coming, and I'll need every ranger at his post.
สงครามกำลัง มา เราต้องการ ranger ทุกคน
On your way.
ไปได้แล้ว
What are you waiting for?
แล้วรออะไรล่ะ
Come along, Rabbit.
มาได้แล้วไอ้กระต่าย เชอะ
Artyom, if it's true that the Dark Ones can sense you,
อาจยม ถ้ามัน จริงสำหรับ Dark One สำหรับสัมผัสได้
maybe you could draw it out from hiding so Anna can have a clear shot.
กับนายแล้วก็ ลอง ล่อมันออกมา ให้อานายิง
But do me a favor. Don't let the Dark One get into your mind.
อย่าให้ Dark One เข้าไปในหัวนาย
Anna will have two targets. Is that understood?
ไม่งั้นอานาจะมีเป้าหมายสองอัน
I now suspect Nitsky was a sleeper agent.
เข้าใจไหม ว่าไปเถอะไอ้เหี้ย
We haven't verified it.
พูดมากไอ้เหี้ย
Your
ไปเลย พูดมาก
that you
<laughs> แท็บโน้ต
Don't tell me you believe that bullshit about making peace with the Dark Ones. I wish I had been up in that tower myself to see the missiles fall and watch them burn in their nests.
ฉันไม่เชื่อหรอกนะเรื่อง การ สงบศึกกับไอ้พวก Dark One น่ะ ตั้งแต่ missile หล่นลงไปเผาพวกมันหมด
Come on, Rabbit.
มาเถอะกระต่าย
Would you let those things into the metro? Let them crawl into our brains so they could use us like animals.
ชอบ ทาง รถไฟ ไหม
Maybe we could mate with them so the children could live on the surface and feed off the radiation. Shit. You don't shake hands with the devil.
Please step away from the edge of the platform. Train coming in.
โอเค อันนี้เรือกระบดชึบ
All right, hop in like a good little rabbit.
เอาละ โดดขึ้นมาไอ้กระต่ายน้อย เนี่ย ว่าแต่กูเป็นกระต่าย มึงไม่รู้แล้วภาคแรกกูทำ อะไร
We've worn this place out. Let's move.
<laughs> ไปกันเถอะ โอเค มันจะจบเร็วไปเนาะ งั้นเรา
I stood on top of the TV
ไปอีกนิดนึงแล้วกันเนาะ
and saw missiles rain on the botanical gardens, turning to ashes
เอาเป็นว่า เดี๋ยวรอมันเสร็จก่อน
and smelting metal and glass.
I just a few years to top TV tower and saw missile
Nobody I know survived that inferno. Yet
เมื่
the dark.
อปีที่ผ่านมาฉันได้ไปที่
Now my mission is to find
เสาสัญญาณทีวี แล้วก็ได้ยิง missile ถล่ม
finish what I started.
จุดที่เป็น garden เป็นสวนอะเปลี่ยนมันให้กลายเป็นพื้นที่ที่ไม่มีใครสามารถอาศัยอยู่ได้อะและรู้สึกว่าเราจะเจอ Dark One ตัวหนึ่งนะตอนนี้ ภารกิจของฉันก็คือฆ่ามันซะ จบสิ่งที่ฉันเริ่ม อันนี้ที่แปลเมื่อกี้นะ โอเคครับ เรามาละ
In the past, trains were ordinary things, but now this monorail seems magic, doesn't it?
ในอดีต รถไฟมันเป็นสิ่งที่
Our kids won't know how to operate these things,
ดู ยังไงไม่รู้แต่ตอนนี้มันเป็นเหมือน
and their kids will probably think this was built by the gods.
เวทมนต์เลยแหละ โอ้ยแปลไม่ทันยิงมึงได้ไหมเนี่ย
All right, we've reached the station.
เอาละ ถึง station ละ
Part of the secret Metro 2 line. We haven't explored these tunnels.
เรายังไม่ได้ผ่านทางนี้มากนะยังไม่ได้สำรวจเลย ระวังตัวกันด้วยล่ะ โอเค หลังมีใครไหมเนี่ย
I'll try to put some juice on the system and get the lights on.
โอเคฉันจะพยายาม เปิดไฟไว้ให้แล้วกันนะ เปิดไฟฉายของตัวเองด้วย
Right, you ready?
พร้อมไหมไปกันเถอะ
Watch yourself. The doors are closing.
ระวังตัวด้วย
Yeah, we'll need it. Didn't you and my father take the monorail when you went out to fire the missiles at the Dark One's nest?
นี่นายกับพ่อฉันร่วมมือกันเพื่อยิง
Son,
missile ใช่ ไหม
you will have luck with this.
นั่นเป็นสัญญาณที่ดีนะกระต่าย <laughs> ไม่อย่างเงี้ยเป็นอะไรกับกระต่ายนะ นี่ไงเปิดไฟ
Power's working. Open the gate.
เอาละพ ลังงานมาละเปิดประตูซะ
I'll cover the passage. Great. You did fine after all.
โอเค โหปืน เขาคง ไม่รอดอ่ะ
All clear. Move out.
เอาเลย ทางเคลียร์นะไปได้เลย ไปดิ
All right. The map shows a collector entry point ahead.
โอเค ทางเข้าน่าจะอยู่ข้างหน้า ไม่รอดซักคน เก็บหน่อยแล้วกัน
Move. I'm following.
ไปก่อนเลยเดี๋ยวฉันตาม ชึบโอเค
Go right. There's a dead end on the left. Something around.
ไปทางขวาเถอะทางซ้ายมันตัน เฮ้ยมีบางอย่างอยู่ข้างหน้า
Shit, that thing's fast.
โอ้ยบ้าเอ้ยมันเร็วเกิน
I don't think we'll run into anything serious here.
ฉันว่าเราคงไม่เจออะไรที่มัน น่ากลัวแถวนี้หรอก
Great. The ladder. It's just a little more walking.
เอาละ บันไดปีน ไปกันเถอะ
Then we'll see if you're rabbit or man.
ดูซิว่านายเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
Surface. Put your mask on.
ตัวจี โอเค โอ้ลืมรีโหลด เรียบร้อย ปีน
Quit looking at my ass.
เลิกมองตูดฉันได้แล้ว
Way out of your reach, rabbit.
มันห่างไกลจากที่แกจะเอื้อมถึงไอ้กระต่าย อะไรวะ เอามองตรงนี้ก็ได้นะ ถึงยังเนี่ย มา
Give me a hand here.
ช่วยกันหน่อย เอ้ย ขอมือหน่อยกูก็ทำคนเดียวมึงไม่ช่วยล่ะโอ้โหศพ เอ้ย โลกภายนอกกดตัว G อีกทีเพื่อปัดหน้า
Let's go to the main entrance. There's a good shooting position there.
รีบไปกันเถอะ
I can cover a lot of territory.
มันมีจุดยิงที่ดีอยู่ตรงนั้น ฉัน สามารถ cover นายได้
You're supposed to be immune to their, what, influence? Well, I don't have that gift.
อะไรไม่สบายเหรอ
So hop along, rabbit. Head on in and look for the creature. I'm thinking that since the Dark Ones are so fond of you,
โอ้ย นี่ไงได้ใช้แล้วเนี่ย
they'll sense you, or smell you, or whatever the fuck they do, and come from hiding.
โอ้ยบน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  บน
Just try to stay in the open so I can cover you. We'll maintain radio contact.
ยังไงก็ตาม เถอะอยู่ในที่เปิดไว้ฉัน จะ
And if you have second thoughts, don't worry, I'll do it.
วิทยุไปหา เรื่อยๆ
Okay then. Good luck.
โอเค สำรวจนิดนึงได้ไหม เผื่อแบบเจออะไร โอ้โห สัญญาณเรดิโอขึ้นไม่อยากไปเลย
I'm in position. I can see you. Something's still burning where the nest was.
ฉันอยู่ใน ตำแหน่งละ
That's some fine wasteland. You guys sure did a good job here.
จุดนี้คือจุดที่เรายิงนะครับโอ้
Strange.
โห
What could still be burning after all this time? Well, it doesn't matter. Move towards it. I'll cover you.
ไปกันเถอะฉันจะ คุมกันเอง
I see some kind of movement. Get ready.
มีบางอย่างขยับ
On the right.
ลองตัว
Those aren't Dark Ones. They're Watchmen.
โอ้ชิบเผลอกดตัวทีโอ้ยจะกดตัว F บ้าเฮ้ยเป็นไงนะ ตัว F ปิดแล้วโอเค
I'm working on them.
ยิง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  โอ้ชิต
That howl was bad luck. Get ready for more.
อะไรมันจะโชคร้ายขนาดนี้แม่งมาอีกแล้ว มาอีก3ตัว
Reload. Look, there's more in the reach.
โอ้โหมาอีกฝูงหนึ่ง
One's down.
ตายไหม ช็อตกัน
Looks like we pretty much cleaned the place.
อะไรเนี่ย
How are you?
เป็น ไงมั่ง
Hey, you alright?
เฮ้ย โอเคไหม
AR2, you're doing a decent job. Maybe you're more than a rabbit after all. Okay, go left. There's a way around.
เอาละไปทางนั้นแหละ
Something at the edge of the crater. A tree is blocking my view.
มันมีต้นไม้บังทางไว้อยู่ อ้าวเขากอดฟิลเตอร์ไว้อยู่ขอหน่อย มีอะไรไหมในแถวนี้ ไม่ได้เล่นนานแล้วเนื้อเรื่องจำไม่ได้จำได้แต่ระบบเกม
I think I see it.
ฉันว่าฉันเห็นมันนะ
From your position. 2 o'clock.
ประมาณ อีกนิดเดียวอ่ะ
But it's definitely a dark one.
ตัวเล็กแต่ Dark One แน่นอน
What's keeping you? Come on!
มันอยู่หน้านายโอ้ บ้าเอ้ย มันเร็วเหลือเกิน มันทำได้ไงน่ะ
Left. It's still there.
มันอยู่ทางซ้าย โอ้โอ้ เร็วว่ะ ตามดิ มา ย่อตาม เดี๋ยวนะรอก่อน หาตัวอยู่ โอเคเจอแล้ว ไอ้บ้าเฮ้ยอู้ ยิงระวังดิ
Leap after it, Artyom. There's no way around.
ตามไปเลยอาร์ตยมไม่มีทางอื่นละ Space bar left โอเค ตาม อุ้ย เหมือนโดนเหรอ
It's right above you. Watch out.
มันอยู่บนหัวนาย ดาวอ้าว จบเลย ไม่เป็นไร โอ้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  ตายยังอะ อะไรอะอู้ โอ้โห อะไรอะภาพในอดีตเหรอ โอ้ใช่ภาพในอดีตนี่ไง ของจุดจบภาคแรก ตอนจบภาคแรกไม่ใช่จุดจบ <laughs> มี missile ยิงมานะครับลงตรงพื้นที่นี้พอดี เป็นพื้นที่ที่ Dark One อยู่กัน โอ้โหแล้วดูมันอยู่ ไอ้นี่หนีรอดนะครับที่เหลือตายหมด เอาตื่นมาที่ไหนเนี่ย โอ้ย สวัสดีครับ ดูนี่ดิไม่ยังอยู่เลยหลับไปเลย โอเคเดี๋ยวผมขอพัก part 1ไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะ ไว้กลับมาเล่นกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
I'm grateful, oh yeah, able.